เอาละครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ ก็ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม PUBG MOBILE เล่นแค่ UMP เท่านั้นนะครับ โอเค มันจะเป็นยังไงไปดูกัน <laughs> เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ จัดไปครับ เราก็จะลงนะจุดๆนี้เลย mark สีเหลืองนี่ โอ้ ถึงที่ลงแล้วดีกว่าโดดไปอย่าให้เสีย โอ้โห ของก็เยอะนะ แต่ว่าแบบ ร้านแมคโดนัลล์ของเยอะ แต่ว่าไม่มี UMP ให้ผม What the UMP ครับ ไปไหนล่ะครับ เดี๋ยวนี้ UMP ครับ นี่เรากันเล่นใช่ไหมครับ เอ็ม โฟร์ มาป้องกันตัวก่อนแล้วกันนะครับผม ตายเดี๋ยววะไม่มี UMP เลยจริงจังหรืออะไรวะเนี่ย จริงจังหรือจริงจัง โอ้มีมี Uzi นะ แต่ไม่มี UMP ครับ ไปเล่น Uzi ก็ได้วะ ยิงกันอยู่ไหนอะเมื่อกี้ โอเคตรงนี้นะ ไหนอะ ยิงกันตรงไหนอะครับ เปิดจุดจริงๆเลยนะ ยิงแบบนี้นะครับ กูว่ามันน่าจะเพิ่งหัดเล่นปะ แล้วแบบกูยิงเล่นแป๊บอะไรเงี้ย โอเค ไอพวกไก่อย่าเพิ่งไปยุ่งเลย <laughs> ไอพวกไก่เดี๋ยวเพิ่งยุ่งกับมันแล้วครับนะ ไก่กานะครับผมนั่นไง เห็นละบ้านหลังนั้นครับ ข้างหน้าผมเลย เดี๋ยวเพิ่งไปยุ่งกับไก่กาปลากระป๋องแล้วกันนะครับผม กากเกิน อะไรเงี้ย การยิงเล่นเลยนะ แบบเรียกตีนจริงๆเลย เดี๋ยวตีนก็ลอยไปนะครับผม คูณสี่ติดสวย อู้นี่ไง UMP ได้แล้วมึงเอ้ย ทีนี้ โอเค มึงเล่นตอนเปิดเกมนี้กูว่าไก่แน่นอน นั่นไงยืนนิ่งๆ กระโดด กระโดดเหมือนมึงเพิ่งเล่นอ่ะ เหมือนมึงเพิ่งเล่นอ่ะ <laughs> เหมือนมึงเพิ่งเล่นอ่ะเพื่อน อืม ไปไหน คิดว่าแกจะรอดเนื้อมือฉันได้อย่างนั้นเหรอ อ้าว ไปไหนแล้ววะ โอเค โอ้ อยู่ในบ้านหลังนี้นี่เอง คิดว่าจะรอดสายตาพี่ได้แล้วงั้นเหรอน้อง คิดว่าแกไก่แล้วแกจะรอดสายตาฉันได้งั้นเหรอ ตายสิ แกยิ่งจะตายเร็วกว่าเดิมนะถ้าแกไก่ในน้องนะ อืม ไปฟาร์มมา ผมว่าเป็นอูซี่น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ โอเค อุ้ยเจออีกสองหน่อเดี๋ยวนะ อือหือปะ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 แล้วก็ยิงแบบจอห์นวิกปะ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 แตกสองมาสองแตกสองนะครับผม โอ้กระสุนห้าร้อยนัดนะครับทุกคนครับ ปาดโทกระสุนห้าร้อยนัด มันจะยิงหมดว่าวันนี้ ไป ไม่ฟาร์มแล้วทั้งนั้น หาขับรถเล่นเลยนะครับ ขับรถล่า airdrop กันดีกว่า เพราะผมอยากได้เกาะเลเวลเทพๆนะ เกาะเลเวลสามนะครับ ได้อึดๆหน่อยนะ นี่ผมมีแค่เกาะเลเวลหนึ่งกากๆเองนะครับ ไปขับรถเล่นกันหน่อยเพื่อนๆ let's go airdrop จะมาแถวๆตรงกลางวงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกลางวงนะครับผม อ่า ถ้าเจอรถยนต์ผมก็จะเปลี่ยนเป็นรถยนต์นะ รถมอเตอร์ไซค์มันชอบแบบพลิกคว่ำอะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วมันใช้หลบกระสุนไม่ค่อยได้ด้วย รถคันใหญ่ๆไหมที่แบบ เออ แบบหลบกระสุนได้อะไรเงี้ย เออผมว่าผมเจอแล้วนะครับ แถวนี้รถเกิดโคตรเยอะนะ อยู่ไหนอะมองโอ้ผมลายตาโอ้โอ้เจอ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 ประเด็นเจอประเด็นนะครับผมเจอประเด็นแล้วนะครับผมไม่มี scope no scope เลยทันที สวยขอบคุณนะครับผมที่ส่งของมาให้เราณจุดนี้ขอบใจหลายๆเด้ออะไรแบบนี้นะครับไปไปเก็บก็ไปเก็บวะไม่กงไม่กลัววงดงวงแดงอะไรไม่รู้จักนะครับ <laughs> วงแดงอะไรไม่โดนล็อกปราบไปเลยอย่างรอเหมือนพระเอกโอ้เหมือนพระเอกเฮ้ย ไปมาถึงแล้วถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ย เฮ้ยมีคนมาเหมือนกันสวย ก็มาดิครับก็มาดิครับมันหล่อนะครับผม มันหล่อนะครับผมมันหล่อนะครับโอเคแตกไปดิเว้น จะมาแย่งเก็บเหรอฮะ แตกไปดิครับ หล่อไอเวนโอ้โหเกาะเลเวลสามยิงแตกเลยนะครับมี คูณแปดกูใส่ไม่ได้เดี๋ยวใจเย็นๆคูณแปดผมใส่ไม่ได้นะครับผมมามาหาพี่มึงเหรอนะครับ เออแป๊บนึงนะ ปาซิซาร่าโอ้โหปืนที่ผมชอบมากๆเลยนะครับปืนนี้แต่ไม่ไม่เก็บว่ะ โอ้ย ทรี โอ เอ็กซ์ นะครับกระสุนที่มันยิงแบบแรงมากๆนะปืนนี้แต่ว่าไม่เก็บว่ะ เออเก็บแต่เกาะนะครับผมเราจะเล่นแต่ UMP ผมก็บอกแล้วนะครับ เนี่ยเสียดายแค่ไหนได้ปืนเทพแค่ไหนกูก็ไม่เก็บนะครับ ไป เราหมดธุระแล้วผมว่าแล้วแม่งต้องมีคนมาเก็บนะ ไอ้พวกโลภๆนี่มาเลยนะผมจะเป่ากระบาลมันนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวดูสิ อืม วงบีบไปตรงฟาร์มครับไปแล้วก็กลับไปที่เดิมเปล่าวะตรงฟาร์ม กลับก็กลับอ่ะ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 กล่องที่สองดูซิว่ามีอีหยังแน่โอ้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม what the fuck what the fuck bro what the fuck โอ้โห น้ำลายไรอยากได้อยากได้อยากได้ โอ้แต่แบบ <laughs> เอาเล่นแต่ UMP อะครับ <laughs> กูอยากจะร้องไห้ โอ้โหปืนที่เทพที่สุดในแมปเลยนะนั่นนะ เห็นแล้วน้ำลายไหลอะครับทุกคนครับอยากจะเล่นเหลือเกินนะ ตายเถอะ โอ้ยทั้งเปิดทั้งอยากจะร้องไห้นะครับผม <laughs> โอ้ยทำร้ายจิตใจ ปืนเทพๆมาเพื่อ กอซ่าไม่ให้กูเลยทิ้งถังขยะเวนล่อ <laughs> อะไรวะเจอแต่ปืนดีๆครับ เฮ้ย ให้ตายเถอะเว้ย อืม ก่อนนะเราเล่น UMP ครับเราเก็บมาได้ โอ้โอ้ my god ยิงไม่โดนกูนะสิเวนมันล่ออย่านะเว้ย โอเคปล่อยมันยิงกันไปครับ <laughs> ไม่มีรถเฉยๆโอ้โหทุกอย่างช้าไปหมดเลยไม่มีรถอู้เจอเจอเจอหนึ่งนอหนึ่งนอ โอเค UMP ต้องยิงดักหน้านิดนึงนะเพราะว่าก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 ระสุนจะตกเนาะ สวย full auto ไปเลยนะครับ โอเค เราจะไม่ไปเก็บศพมันแล้วกัน ผมคิดว่าศพมันไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมาดู airdrop กันนะครับ ปาบ โอ้ ปืนร้อยนัด โอ้โห ทำร้ายกันจังเลยนะครับ อยากได้เด้ ปืนร้อยนัดเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ตกใจ โอ้ย มันยิงแบบให้เกาะแตกเพื่อเดี๋ยวนะ อยู่ที่สูงไว้อะครับ จะได้เปรียบนะ คือแบบเราจะโผล่ไปยิงตอนไหนก็ได้ไง ไอ้พวกอยู่ต่ำแบบไม่รู้ว่าเขาจะโผล่มายิงตอนไหนเหมือนกันนะครับ อืม แบบก็ ก็ ก็ ก็ยากอยู่ พวก พวกอยู่ต่ำอะ ผมบอกเลย โอเค ไป let's go ไปกัน กูมีรถแล้วเว้ย เออ easy แล้วกูไงทีนี้ จัดไป my friend ขับรถไปปะทะแม่งเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งสิบสามคน เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ มันเยอะเกิน ไป เอ้ย เจอหนึ่งหนอ หนึ่งหนอ ระยะ อ่า สองร้อยเมตร ยิงเป็นชุด ชุดละห้านัด นะครับผม อยู่หลัง อ่า ก้อนหิน ตรงนั้นเลย แล้วก็ขับชนแม่มเลย ป๊าบ เออ นี่ครับ เป็นวิธีฆ่าคนที่เงียบเชียบที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับผม เครื่องบินก็บินมาแล้ว จังหวะนี้ ช่างแม่งเครื่องบินครับ เออ เอ้ย เจอหนึ่งหน่อ เจอหนึ่งหน่อ อยู่ตรงต้นไม้ระยะหนึ่งร้อยเมตร โอ้โห ชนไม่โดนนะครับผม จังหวะนี้ แล้วก็ขับแอบตีนก่อนนะครับผม เดี๋ยวตีนแม่งมาหานะครับ จัดไปไฟกระพริบ อยู่ไหนนะ จัดไปวัยรุ่น โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ยิงมันไม่โดน ยิงมันไม่โดน อื้อหือ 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 มันหล่อยเวนนะครับผม โอ้ my god ไปแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย <laughs> อันตรายจริงๆแถวนี้ ตายเถอะซาร่า มันจะช่างจะอันตรายอะไรเยี่ยงนี้ <laughs> กูแอบแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วนะครับ โอเค ใช้ผ้าพันแผลหน่อยแล้วกัน ในสถานการณ์แบบนี้มันช่างอันตรายจริงๆ เฮ้ย ทำไมแบบ UMP เออ ถอดที่เก็บเสียงได้ไหมล่ะ เสียงมันดังครับ เสียงปืนมันดัง เฮ้ย เมื่อกี้มันยิงไม่โดนผมนะครับ แบบกระสุนมันหมดพอดีไง มันกด full auto เหมือนกัน นะครับ ผมแบบ UMP มันลั่นช้ากว่ามั้งหรือเปล่านะครับ หรือลั่นเร็วกว่าไม่รู้ แต่ที่รู้ผมพยายามเก็บขุมกระสุนไว้ในตัวมันได้มากที่สุด มันก็เลยแตกไปนะครับผม อยู่ไหนอะครับ โอเค ยิงกันไปนะครับ ผมไม่ ไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยว ผมเป็นเสี่ยวมาซื้อข้าวเหนียวให้แม่ ผมรู้แค่ว่าอยู่ที่สูงได้เปรียบ โอเค ปล่อยมันฆ่ากันไปนะครับ เราจะไม่เสือกนะครับ ถ้า <laughs> ถ้าเรื่องไหนไม่จำเป็นเราก็ไม่เสือกนะ เออ เดี๋ยวกูแตกเองนะครับผม ไม่ดีนะครับ ดังนั้นถ้าแตกเอง โอเค เราจะไม่เสือกนะครับ <laughs> เราจะไม่เสือกมันง่ายๆ ให้ <laughs> มันฆ่ากันไปนะครับ เฮ้ย มันชักจะหิวคิวแล้ววะ ฉันยอมไม่ได้ แกฆ่าไปตั้งสองคิวแล้ว ตายสิ มันจะเหิมเกิมฉันเกินไปแล้วนะ มันอยู่ไหนวะ ยิงกันตรง airdrop ปะ อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นหมอบอยู่ มันชักจะเหิมเกิมชั้นเกินไปแล้วนะ ตายสิ เอายิงตรงไหนวะ <laughs> โอ้ยจบแล้วจานบนาดอก เมื่อกี้ผมเห็นมันหมอบแถวๆนี้นะครับผม อ๋อเฮ้ยแวบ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  แวบแวบนะจ๊ะนายจ้า อยู่ไหนนะ เหยียบแม่งเลยสัตว์เหยียบแม่งเลยสัตว์อืมไม่ทันได้ยิงไหนเว้นมันล่อ <laughs> เออครับยังไงล่ะเออขับรถเหยียบแม่มลอยอะไรแบบนี้โอ้โหใครยิงฉันนะ ใครยิงฉันนะนี่โอ้เจอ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 หนึ่งหน่อครับโอเค จะไปสลับสลับที่นั่งแล้วก็ยิงกัน รับสวยแบบนี้สวยอะไรแบบนี้ โอเคขับรถกันต่อครับโอ้โหเหลืออีกคนเดียวครับคนสุดท้าย ออกมาสิน้ำมันฉันจะหมดก่อนไม่ใช่อะไรแกออกมาสิเฮ้ย เอ้ยอยู่ไหนโอ้ชนะด้วย UMP หรือชนะด้วยรถกันแน่วะเนี่ยฮะ <laughs> นะครับผม ตายเถอะ มันไม่ยอมออกมาวะเฮ้ยรีบจบเกมได้ไหม ตายสิ น้ำมันจะหมดไม่ใช่อะไรเว้ยแบบผมจะไม่ได้ขับรถนะครับกำลังเมามันกับการขับรถนะครับผมระยะนี้ ไอ้นั่นบอกกูแบบกูแอบแทบตายนะครับแอบในดงหญ้าแทบตายมึงขับเหยียบกูนี่จบเลยนะอะไรแบบนี้ <laughs> คือมันเห็นผมนะเว้ยแต่มันไม่ออกมายิงนะครับผม ข้างหลังผมไม่น่ามีแล้วนะถ้ามันจะบีบขนาดนี้ น่าจะหมอบอยู่ในดงหญ้าโอ้เจอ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 ข้างหน้านั่นโอเคผมเจอมาละ เห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนอยู่แล้วไอ้น้อง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะวิ่งไปไหนโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเออแตก สวยพี่สวย number one my friend โอเคครับนั่นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสุดยอดไปเลยนะ UMP ก็ชนะได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ